สวัสดีค่ะ ทุกคนคะตอนนี้กี้กลับมาอยู่ที่วัดสะตือนะคะ ที่อำเภอท่าเรืออีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เนื่องจากเมื่อวานนี้ที่เรามาเนี่ย เป็นวันสุดท้ายของวันหยุดยาวสี่วันที่รัฐบาลเขาประกาศให้มีการหยุดชดเชยวันสงกรานต์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อวานคนก็ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ แต่ถามว่าจริงๆแล้วที่วัดเนี้ยคนก็เยอะทุกวันอยู่แล้วนะคะ แต่เพียงแต่ว่าถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่ กี้กำลังจะบอกว่าตอนนี้กี้กำลังลุ้นอยู่ว่าแบตเตอรี่ของกี้เนี่ย <laughs> มันจะเหลือพอที่กี้จะพูดได้จบหรือเปล่านะคะ คืออยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย หลวงพ่อโตวัดสะตือนะคะ เป็นพระพุทธไสยญาติ เป็นหนึ่งในสิบที่นะคะ ที่กี้ ตั้งเป้าหมายไว้ว่ากี้จะต้องไปให้ครบนะคะ เป็นพระปางไสยญาติที่อายุเก่าแก่อยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเรานะคะ ทีนี้ ในเรื่องของประวัติต่างๆเนี่ยเมื่อกี้กี้เดินไปอ่านเรียบร้อยแล้วล่ะ แล้วกี้ก็คิดว่าทุกคนก็ จริงๆถ้ามาก็ไปไปอ่านก็น่าจะได้อยู่แล้วนะคะ คือคงไม่ต้องบอกอะไรกันมากมายนะคะ จริงๆแล้วสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะคะ อย่างที่เราบอกว่าจริงๆท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะคะ คาถาที่ท่านเอ่อ เหมือนกับว่าเป็นเป็นที่รู้จักของพุทธศาสนิกชนไทยก็คือชินบัญชรนะคะ ซึ่งทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าคาถาเนี้ยถ้าใครสวดได้จะดีเป็นพุทธคุณกับตัวเองมากน้อยแค่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มีโอกาสมาที่พระนครศรีอยุธยาเนี่ย เอ่อก็จะมีคนหลั่งไหลมาที่วัดสะตือแห่งนี้เยอะ ถามว่ามายากไหมจริงๆก็ไม่ได้มายาก ถ้าคนมีรถส่วนตัวก็มาไม่ยาก จริงๆถ้าไม่มีรถส่วนตัวก็ไม่ได้มายากอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าพอลงที่เรามาเป็นแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ใช่ปัญหาในการที่เราจะมาละ คือพระปางไสยญาติที่นี่นะคะ คืออย่างที่บอกว่าสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีท่านเป็นผู้สร้าง แต่ท่านสร้างยังไม่เสร็จนะคะ ท่านก็ได้สำเร็จไปก่อน คือถ้าในทางสายพระเนี่ย ถ้าตายเนี่ยเขาจะไม่ได้ใช้คำว่าสวรรคตนะคะ สวรรคตคือใช้กับแบบระบอบกษัตริย์อะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นพระเนี่ยเขาจะเรียกว่าท่านสำเร็จไปก่อนที่จะสร้างพระปางไสยญาติอันนี้เสร็จนะคะ ความยาวของพระปางไสยญาติอันนี้ก็คือยี่สิบห้า เอ่อ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าวา แล้วก็ เดี๋ยวนะ เมตรหรือวากี้ไม่แน่ใจนะ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า เมตร สูงสี่ เอ้ยไม่ใช่ค่ะ ยี่สิบห้า เมตร กว้างสี่ สูง เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ เอ่อ ยาวเนี่ยตั้งแต่ศีรษะของพระจนถึงปลายพระบาทเนี่ย ยี่สิบห้า เมตรนะคะ แล้วก็ความหนาเนี่ยก็คือสี่ แล้วก็ความสูงเนี่ยก็คือแปดนะคะ เป็นเมตรนะคะ อย่างที่บอกว่าเวลามาถ่ายภาพที่เนี่ย เราจะถ่ายให้ครบทั้งองค์เนี่ย ถ้าถ่ายตามยาวก็ต้องไปยืนไกลมาก ซึ่ง คือบริเวณตรงนี้ไม่น่าจะได้นะคะ เวลาเก็บภาพก็ต้องไปเก็บแบบไม่ปลายเท้าท่านก็ไปทางเศียรท่านอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าอย่างที่บอกว่าก็ดีใจนะคะ ดีใจที่ได้มานะคะ เอ่อ อย่างที่กี้เคยบอกว่าจริงๆแล้ววัดสะตือเนี่ยก็คือเป็นหนึ่งในวัดที่มีความผูกพันกับสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี จริงๆแล้วเนี่ยบ้านเกิดของท่านของมารดาและก็ย่ายายของสมเด็จพุทธจารย์โตเนี่ยคือเป็นคน ไชโยที่จังหวัดอ่างทองนะคะ แล้วก็ ตอนบวชเรียนเนี่ยท่านก็ตอนอายุสิบสองไปบวชเป็นสามเณรที่วัดอินทร์นะคะ ซึ่งเดี๋ยวในดีเทลในรายละเอียดต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะตามไป ไปสืบเสาะต่อไปนะคะว่าสี่วัดที่เกี่ยวเนื่องกับสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีเนี่ยก็คือจะมีในส่วนของวัดสะตือที่นี่คือท่านเกิดที่นี่นะคะซึ่งจะมีมีคำบอกว่า เอ่อพระเอ่อเกิดที่นี่ถูกไหมคะแล้วก็มีพระนอนอยู่ที่นี่ท่านไปบวชเรียนอยู่ที่วัดอินทร์นะคะแล้วก็ไปโด่งดังอยู่ที่วัดระฆัง แล้วก็จะมีวัดอะไรอีกวัดหนึ่งนะที่จำไม่ได้นะคะมันจะมีอยู่สี่วัดนะคะซึ่ง เป็นประวัติของพระเกจิอาจารย์ที่น่าศึกษาแล้วก็น่าสนใจนะคะแล้วก็ตัวกี้เองก็ ชอบที่จะสวดบทสวดมนต์คาถาชินบัญชรอันนี้ด้วยนะคะซึ่งกี้มองว่าใครสวดได้ก็ดีมากนะคะดีดีกับตัวเองคือถึงแม้ว่าเราอาจจะมองว่าเอ้ย เอ้ยคนสวดมนต์โบราณคือมันไม่ใช่จริงๆการสวดมนต์เนี่ยมันช่วยทำให้การบริหารจิตใจนะคะและทำให้เรามีสมาธิมากขึ้นด้วยนะคะคือให้มองเป็นเรื่องเอ่อ มันดีกับเราอะนะคะอะไรที่ทำดีก็ทำไปเถอะนะคะก็ เดี๋ยว โหรู้สึกเป็นบุญมากเลยนะคะที่เราสามารถอัดวิดีโอมาได้ขนาดนี้นะคะแบตมันกำลังจะหมดนะกี้ก็ขอท่านบอกว่าขอให้กี้ได้อัดได้ยาวๆนะคะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวกี้ต้องกลับแล้วนะคะแล้วก็ดีใจมากที่มีโอกาสได้มาที่วัดสะตือเป็นครั้งที่สองนะคะดีใจมากนะคะโอเคค่ะแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็จะเข้ามากราบสักการะ พระพุทธไสยาสน์ที่วัดสะตือที่นี่อีกนะคะ ก็ ขอให้ทุกคน ได้รับสิ่งดีๆนะคะจากวันที่กี้มา นมัสการหลวงพ่อโตที่นี่ด้วยนะคะแล้วก็ใครผ่านมาอยุธยาก็อย่าลืมมาที่วัดสะตือแห่งนี้นะคะแล้วก็จนกว่าจะพบกันใหม่กับ Kreeratrapatalon นะคะเราจะไปกันที่ไหนพบกันใน อี พี ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ที่วัดสะตือสวัสดีค่ะ